มาแล้วครับรถธรรมดาที่สองหนึ่งหนึ่ง อืม อืม
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบางมูลนากที่นี่สถานีบางมูลนากผู้โดยสารมีความประสงค์ลงจากสถานีบางมูลนากโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบบนชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่สองหนึ่งหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางตะพานหิน มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวน ออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี หอไกล หัวลำโพงปลายทางสถานีตะพานหินนะครับ